เชือกสองเส้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราทาน้ำยาเร่งรากเสร็จนะครับ เราก็เอาขุยมะพร้าวครับ ต่อไปเป็นวิธีการใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ช่วยในการเพิ่มการเร่งรากให้เขานะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการตอนกิ่งนะครับ ที่เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งกิ่งมัดหัวท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้เชือกมัดหัวท้ายนะครับ ให้รอยแผลที่เรา
5,000 วาค่ะอยู่นู่นสุดซอยเลยน่ะ
ให้เราดูนะครับ มุมที่เราจะต้องเอาปากแผลเอาไว้ข้างล่างนะครับ ไม่ให้น้ำข้างบนมันเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้เชือกมัดหัวท้ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราทาน้ำยาเร่งรากเสร็จนะครับ เราก็เอาขุยมะพร้าวมัดให้แน่นเลยนะครับ ถึงกึ่งกลางก็พอนะครับ ไม่ต้องขี้ให้ถึงข้างล่างนะครับ เสร็จนะครับ เชือกสองเส้นนะครับ ใช้แคตตันบัตหรือว่าเป็นไม้พันสำลีก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้ไปทาบริเวณแผลที่เราปอกไว้นะครับ ใช้
5,000 วาค่ะอยู่นู่นสุดซอยเลยน่ะ
มัดให้แน่นเลยนะครับ เชือกสองเส้นนะครับ มัดหัวท้ายเลยนะครับ
หายไปแล้ว
ให้รอยแผลที่เราก็ได้นะครับเพราะว่า มันแดดจะไม่แรงเท่ากับหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวนี่แดดแรงนะครับ ต้องคุมไว้ครับ ทาเสร็จนะครับ ทิ้งไว้นะครับให้มันแห้งครับนี่ครับ โอเคครับรอให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ตอนเสร็จแล้วเราก็เอาถุงคลุมไว้นะครับถ้าเป็นหน้าฝนไม่ต้องคลุม นี่นะครับ เสร็จแล้วครับใช้เชือกมัดหัวท้ายนะครับ ทาเสร็จนะครับ ทิ้งไว้นะครับให้มันแห้งครับนี่ครับ โอเคครับรอให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ให้รอยแผลที่เราใส่ถุงไว้นะครับมาผ่าเลยครับ ผ่าถุงนะครับ ผ่าไม่ต้องให้ทะลุถึงฝั่งนู้น เชือกสองเส้นนะครับ ถึงกึ่งกลางก็พอนะครับไม่ต้องขี้ให้ถึงข้างล่างนะครับ เสร็จ นะครับ ให้รอยแผลที่เรา
5 ธันวาค่ะถึงนู่นสุดซอยเลยน่ะ
มัดหัวท้ายเลยนะครับ มัดหัวท้ายเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราทาน้ำยาเร่งรากเสร็จนะครับเราก็เอาขุยมะพร้าว ให้เราดูนะครับมุมที่เราจะต้องเอาปากแผลเอาไว้ข้างล่างนะครับไม่ให้น้ำข้างบนมันเข้าไปได้นะครับ ทาที่ด้านบนนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับตรงนี้ ทาเฉพาะด้านบนก็พอนะครับเพราะรากเขาจะออกตรงนี้ นะครับ นี่ครับนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราทาน้ำยาเร่งรากเสร็จนะครับเราก็เอาขุยมะพร้าว ให้รอยแผลที่เรา มัดให้แน่นเลยนะครับ กรีดไว้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ กรีดไว้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้เชือกมัดหัวท้ายนะครับ ผ่าแค่ฝั่งนี้ก็พอนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้คลี่ออกนะครับ โอเคครับ นี่คือ วิธีการตอนกิ่งนะครับ ที่เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งกิ่ง ครับต่อไปเป็นวิธีการ ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ช่วยในการ เพิ่มการ เร่งรากให้เขานะครับ ครับต่อไปเป็นวิธีการ ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ช่วยในการ เพิ่มการ เร่งรากให้เขานะครับ
5 ธันวาค่ะหรือไม่มันสุดซอยเลยนะ
โอเคครับ นี่คือ วิธีการตอนกิ่งนะครับ ที่เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งกิ่งทาที่ด้านบนนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ตรงนี้ ทาเฉพาะด้านบนก็พอนะครับ เพราะรากเขาจะออกตรงนี้ นะครับ นี่ครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ กรีดไว้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ที่เราใส่ถุงไว้นะครับมาผ่าเลยครับ ผ่าถุงนะครับ ผ่าไม่ต้องให้ทะลุถึงฝั่งนู้นก็ได้นะครับ เพราะว่า มันแดดจะไม่แรงเท่ากับหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวนี่แดดแรงนะครับ ต้องคุมไว้ครับ ให้เราดูนะครับ มุมที่เราจะต้องเอาปากแผลเอาไว้ข้างล่างนะครับ ไม่ให้น้ำข้างบนมันเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้เชือกมัดหัวท้ายนะครับ ให้รอยแผลที่เราก็ได้นะครับ เพราะว่า มันแดดจะไม่แรงเท่ากับหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวนี่แดดแรงนะครับ ต้องคุมไว้ครับ ทาที่ด้านบนนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ตรงนี้ ทาเฉพาะด้านบนก็พอนะครับ เพราะว่ารากเขาจะออกตรงนี้ นะครับ นี่ครับ ให้เราดูนะครับ มุมที่เราจะต้องเอาปากแผลเอาไว้ข้างล่างนะครับ ไม่ให้น้ำข้างบนมันเข้าไปได้นะครับ ถึงกึ่งกลางก็พอนะครับ ไม่ต้องขี้ให้ถึงข้างล่างนะครับ เสร็จ นะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ เชือกสองเส้นนะครับ คุมก็ได้นะครับ เพราะว่า มันแดดจะไม่แรงเท่ากับหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวนี่แดดแรงนะครับ ต้องคุมไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราทาน้ำยาเร่งรากเสร็จนะครับ เราก็เอาขุยมะพร้าว มัดให้แน่นเลยนะครับ ที่เราใส่ถุงไว้นะครับ มาผ่าเลยครับ ผ่าถุงนะครับ ผ่าไม่ต้องให้ทะลุถึงฝั่งนู้น มัดให้แน่นเลยนะครับ